สถานการณ์น้ำตอนนี้ต้องมาดูน้ำในภาพรวมกันหน่อยนะครับเมื่อมีฝนตกหนักทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานของประเทศไทยโดยเฉพาะน้ำเหนือเนี่ยต้องระวังนะครับพอตกสะสมเยอะๆก็จะมีการระบายน้ำมาที่ภาคกลางตอนล่างเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการรับน้ำตอนนี้เริ่มมีการพร่องน้ำละขณะที่ฝั่งภาคอีสานเองตอนนี้ก็ฝนตกหนักตกถี่มีฝนสะสมในหลายพื้นที่นะครับไล่เรียงกันหน่อยครับ เริ่มกันที่มหาสารคามนะครับ นิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้วก็ชาวบ้านที่ตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัยกำลังช่วยกันกรอกกระสอบทรายครับเพื่อที่จะเอาไปวางปิดกั้นทางน้ำไหลเข้าอุโมงค์ทางลอดใต้สะพานทางหลวงหมายเลข 213 ซึ่งเป็นเส้นทางเข้ามหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็เป็นเส้นทางหลักเข้าตัวเมืองมหาสารคาม เมื่อวางกระสอบทรายสูง 3 เมตรแล้วเสร็จก็จะนำเครื่องสูบน้ำออกมาตั้งเพื่อที่จะสูบน้ำออกไปแล้วก็จะเปิดให้สัญจรตามปกติครับ
ส่วนที่จังหวัดชัยภูมิค่ะฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้น้ำท่วมขังบนถนนในอำเภอบ้านเล่าและตำบลนาฝายอำเภอเมืองชัยภูมิระดับน้ำสูงกว่า70เซนติเมตรนะคะน้ำท่วมแบบนี้มานาน2วันชาวบ้านบอกว่ายังไม่เคยเกิดเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นชาวบ้านเชื่อค่ะว่าน่าจะเป็นผลมาจากการก่อสร้างถนนบริเวณถนนสาย201ทำให้ห้วยลำปะทาวไม่สามารถระบายน้ำได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ไปดูน้ำเหนือครับที่น่าห่วงก็คือตอนนี้น้ำจากแพร่เนี่ยเตรียมที่จะไปที่สุโขทัยหลังจากนั้นก็มาที่ภาคกลางแล้วนะครับ ที่จังหวัดแพร่เนี่ยตอนนี้น้ำไหลเชี่ยวครับที่สถานีวัดน้ำห้วยสักใกล้ๆกับอุทยานแห่งชาติแม่ยมน้ำสูง 9 เมตร นายกเทศมนตรีเมืองแพร่เนี่ยได้ประกาศเตือนประชาชนให้เก็บทรัพย์สินขึ้นที่สูงคาดว่า 2-3 วันน้ำก็จะไปที่สุโขทัยหลังจากนั้นภาคกลางก็เตรียมตัวนะครับ
ส่วนที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะทหารค่ายพิชัยดาบหักกำลังช่วยชาวบ้านล้างทำความสะอาดบ้านเรือนที่บ้านห้วยเนียนตำบลน้ำไผ่อำเภอน้ำปาดนะคะหลังจากน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วม น้ำป่าค่ะมีทั้งน้ำทั้งดินทำให้บางจุดมีเศษดินโคลนสูงถึง1ฟุตนะคะ ส่วนที่พิษณุโลกน้ำป่าในอำเภอชาติตระการและนครไทยเริ่มลดลงค่ะชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ช่วยกันทำความสะอาดบ้านและวัด ส่วนที่ฝายมะขามสูงอำเภอเมืองพิษณุโลกเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนเปิดประตูระบายน้ำ5บานค่ะก็จะระบายน้ำจากเขื่อนแควน้อย15ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อรองรับน้ำที่ไหลเข้าเขื่อนเพิ่มเติมด้วยค่ะ